ถ้าดูแล้วเมื่อวานนะครับผมคิดว่าในภาวะที่คนเห็นตัวเลขเงินเฟ้อแรกๆแล้วตกอกตกใจจนอาจจะสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นภาพที่เรียกว่าเห็นการชะลอของเงินเฟ้อนะครับแต่ว่าเป็นเงินเฟ้อที่เป็นผลของน้ำมันแต่ว่าในฝั่งที่เป็นเงินเฟ้อที่ไม่นับอาหารไม่นับพลังงานเนี่ยก็คือพวกมันจะมีส่วนของพวกค่าเช่าต่างๆหรือว่าค่าใช้จ่ายเช่าบ้านค่าเดินทางตรงนี้มันขยับสูงขึ้นนะครับ
อืม อืม อืม
คนก็เลยมองว่าเอ๊ะมันเกิดการที่เงินเฟ้อเนี่ยซึมเข้าไปที่ระบบเศรษฐกิจหรือเปล่าแล้วก็เฟดต้องขึ้นยาแรงมากๆเลยหรือเปล่านะครับก็เลยทำให้คนตกใจมากๆแล้วก็เกิดการเท position กันอย่างหนักมากๆเลยนะครับต้องบอกว่ามันก็จะเป็นความตกใจแต่ทีนี้ถ้าเรามาดูว่าเมื่อวานเนี่ยความตกใจเนี่ยตัวเลขของการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยมันเปลี่ยนไปเลยว่าจากเดิมเนี่ย 50-70 สตางค์เนี่ยกลายมาเป็น 75-100 นะครับก็คือประมาณ 0.75-1% เมื่อวานเนี่ยตัวเลขยิ่งกว่านี้นะคือจะเห็นว่าไอ้ตัวเลขฝั่ง
อืม
0.75 เนี่ยอยู่ที่ 62% ก็ 1% เนี่ยอยู่ 38 เลยเนี่ยคือต้องบอกว่า1ใน3เนี่ยที่คนคิดว่าสงสัยจะหย่อนยาแรงแต่จริงๆแล้วพอทุกคนเริ่มใจเย็นๆลงแล้วมาดูเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆมันอาจจะไม่ขนาดนั้นนะแล้วจริงๆถ้าเราไปอ่านรายงานการประชุมเฟดในที่ออกมาก่อนหน้านี้มันก็จะมีการพูดถึงภาพเศรษฐกิจโดยรวมแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขตเศรษฐกิจประมาณครึ่งหนึ่งในอเมริกาตอนนี้มัน
เออเออ
generally weak แล้วนะครับก็คือแปลว่าไอ้ภาพรวมๆเนี่ยมันก็เริ่มชะลอนะซึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่เฟดอยากเห็นแล้วว่าขึ้นดอกเบี้ยในภาพรวมๆกลุ่มที่เป็นหุ้นปลอดภัยนะครับหรือว่าพวกตัวของทางด้านโรงไฟฟ้าก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้ามาดูวันนี้ที่เลือกมาให้นักลงทุนเนี่ย จะมีตัวของทางด้านอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าตัวแรกนะครับถ้าไม่พูดตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะไม่ in trend ก็คือตัวของทางด้านTLI ครับ
อ่าคือดอกตอนเนี้ยพันดอกเบี้ยสูงขึ้นพวกนี้ลงทุนตลาดตราสารหนี้เยอะก็น่าจะได้ผลตอบแทนสูงใช่ไหมเล่นประมาณอย่างนี้อืม
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเขารับเบี้ยเราไปตลอดทั้งปีนะครับบางคนก็จ่ายกุมภามีนาเมษาบางคนก็จ่ายครึ่งปีหลังเนี่ยเวลาเขาได้รับเบี้ยไปเนี่ยสมมติได้รับเบี้ยมาวันนี้นะครับตอนนี้
อืมอืม
bond yield มันอยู่สูงขึ้นกว่าช่วงต้นปีเพราะฉะนั้นแปลว่าเขาเอาเงินมาลงทุนในตอนนี้เขาก็จะได้ไอตัวของดอกเบี้ยนะครับกลับมาเนี่ยในอัตราที่ดีกว่าช่วงต้นปีนะครับดังนั้นก็ถือว่าตัวกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์รวมทั้งเวลา
ครับ
bond yield ขึ้นเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีการกลับสำรองบางอย่างด้วยนะครับเมื่อเทียบกับตอนที่ bond yield มันลงเนี่ยกลุ่มนี้จะโดนตั้งสำรองก็น่าจะเยอะดังนั้นก็ภาระต่างๆของเขาน่าจะลดลงก็ตรงนี้น่าจะทำให้เป็นบวกนะบวกกับเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกที่ยิงขึ้นมาด้วย volume แล้วก็ทะลุผ่านราคา IPO ขึ้นมาดังนั้นโดยโมเมนตัมตรงนี้เราควรจะเห็นการขึ้นทดสอบ 17-17.50 บาทของ TLI ครับ
อืมก็คือตัวแรก TLI เล่นต่อแต่จริงๆถ้าเทียบราคา IPO ก็ขึ้นไม่เยอะนะแล้วก็ถ้า17บาทกว่านี้เข้าเซ็ต50ด้วยป่ะเซ็ต100ด้วยป่ะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าใช่ครับผมคุ้นๆว่าตอนนั้นน่าจะคำนวณกันอยู่ประมาณแถว 16.8 หรือยังไงเนี่ยนะครับก็คือต้องบอกว่าในรอบที่แล้วเนี่ยมันยังไม่พอที่จะยืนแต่ว่าในรอบนี้ครับก็มีโอกาสที่จะเข้าเซ็ต50ครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับอ่ะตัวแรก TLI ครับตัวต่อไปเชิญครับ
โอเคครับตัวที่2นะครับก็ SVT ครับโอเคนะครับจะเห็นว่า SVT เองเนี่ยก็ sideway มานานตั้งแต่เข้าตลาดนะครับแล้วก็ กลายเป็นว่า laggard ตัวของทางด้านF Smart หรือว่าตัวอื่นที่ทำธุรกิจใกล้ๆกัน แต่มันก็จะมีความต่างเพราะว่าอย่าง F Smart อาจจะมี story ของเต่าบินนะครับแต่ว่า SVT เองเนี่ยจริงๆแล้วธุรกิจไม่ได้แย่ แล้วก็ขณะเดียวกันในสภาวะที่เราไม่มั่นใจว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเนี่ยจริงๆแล้วกระแสเงินสดของ SVT ค่อนข้างจะดีมาก แล้วก็แข็งแกร่งมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะเห็นว่าหลังจากลงมาเนี่ยโซนในโซนประมาณแถว 3 บาทปลายๆเนี่ยเป็นโซนที่มีการทยอยซื้อสะสมนะครับดังนั้นเราเห็นเมื่อวานเป็นวันแรกครับที่เริ่มยืนเหนือ downtrend ที่กดลงมานานได้นะครับแล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณเชิงบวกด้วยดังนั้นก็มองภาพตัวนี้น่าจะเป็นการฟื้นขึ้นมาจากโซนแถว 4 บาทเนี่ยขึ้นไปในโซนประมาณแถว 4 บาท 60 นะครับก็ตรงนี้เราก็ลุ้นSVT ครับในโซน 4 บาทถึง 4 บาท 60 ครับ
ตัวที่3ครับคุณกิตพลเชิญครับ
ตัวที่3นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าที่ตัวที่3เนี่ยวันนี้ขอไม่พูดหุ้นท่องเที่ยวแล้วกันเพราะว่าหลายตัวมันก็มาได้ดีแล้วเนี่ยกลุ่มหนึ่งที่เป็นตัวเปิดเมืองแล้วคนอาจจะยังลืมไปหรือไม่ได้ดูเนี่ยก็คือจริงๆคือสถานีบริการน้ำมันนะครับก็จะมีตัว
อืม
OR PTG แล้วก็ SUS
ซาสโก้
นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ที่น่าสนใจก็จะมี2ตัวก็คือ Susco กับ PTG นะครับเนื่องจาก
เพราะอะไรเราไม่เลือก OR เพราะอะไร
OR ไตรมาส2เนี่ยงบดีมากๆครับที่ผ่านมาดังนั้นไตรมาส3มันเลยจะชะลอลงนะครับงบมันอาจจะ
ครับ อ๋อ
ลดลงในระยะสั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในภาพรวมก็คือมันเป็นการเติบโตเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในถ้ามองสั้นๆเนี่ยตรงนี้เลยกลายเป็นว่า
อืม
PTG กับ Susco เลยอาจจะดูเด่นกว่าครับ
อืมครับมา PTG เลยใช่ไหมวันนี้เราเชียร์
นะครับตรงนี้ ใช่ครับก็จริงๆแล้วถ้าไปดูเนี่ย Susco จะเห็นว่า Susco ขอพูด Susco แถมนิดนึงแล้วกันนะครับว่า
ได้ครับได้ครับได้ครับ
จะเห็นว่า Susco เองเนี่ยยิงขึ้นมาค่อนข้างจะดีนะครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนปั๊มจำนวนหนึ่งไปเป็นเอสโซด้วยนะสมัยก่อนอาจจะทำแบรนด์ตัวเองแต่ปรากฏว่าคนอาจจะใช้น้อยพอไปทำข้อตกลงทางการตลาดกับเอสโซกลายเป็นว่าเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนป้ายปุ๊บปริมาณการขายเพิ่มนะฮะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นข้อดีที่ทำให้ผลประกอบการมันดีขึ้นเราก็จะเห็นการยิงของตัว Susco เนี่ยขึ้นมาก่อนแล้วนะครับดังนั้นก็ถ้าใครจะตาม Susco ก็ได้แต่สมมุติว่าถ้าเราชอบที่ยังไม่ได้ยิงขึ้นมาแรงๆเนี่ยตัว PTG เองก็ดูน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับเพราะเราก็จะเห็นว่ามีการยืนมาค่อนข้างจะต่อเนื่องแล้วก็น่าจะเริ่มเห็นการยิงขึ้นในช็อตต่อจากนี้นะครับดังนั้นก็มองว่าเราก็ลุ้น PTG ครับจากโซนประมาณแถว 15 กลางๆเนี่ยไป test โซน 17 ถึง 17.50 บาทครับ
ครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์จริงๆในวันนี้ในระยะสั้นก่อนวันที่20 21เนี่ยเราต้องทำยังไงเล่นรายตัวพอร์ตต้องเป็นยังไงมีหุ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์เราต้องทำตัวยังไงคุณกิตพล
ครับก็ต้องบอกว่าเราณปัจจุบันเนี่ยเราแนะนำพอร์ตที่ 50% นะครับแล้วก็มองเป็นการลงทุนโดยการเล่นรายตัวจริงๆแล้วถ้ามองในภาพรวมของกลยุทธ์ก็คือว่าเราเก็งกำไรรายตัวโดยเฉพาะในกลุ่มประเภทเนี่ยครับที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในโซนต่ำที่มันวางกลยุทธ์ในการลงทุนได้ง่ายแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็แอบลุ้นว่าในช่วง1สัปดาห์ข้างหน้าถ้ามีจังหวะของการปรับหรือการพักในหุ้นรายตัวโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นหุ้นเปิดเมืองนะครับจริงๆแล้วเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากจะซื้อหุ้นในกลุ่มเปิดเมืองในราคาที่มันมี
อืม
ส่วนลดหรือมีการถ้ามีจังหวะปรับให้ใช้จังหวะนั้นในการซื้อหุ้นในกลุ่มเปิดเมืองครับ